สวัสดีครับ วันนี้มาดูเนาะมาเบิง โรงเรียนไอ้แมลงวันลายของผม ก็ มุ้งนอนนะครับ ใช้ทำเป็นโรงเรือนโรงบินของแมลงเพื่อจะเก็บ ไอ้ไข่มาเพาะพันธุ์ เพาะแล้วก็เลี้ยงไก่ ผมจะเลี้ยงไก่ก็พวกนี้ผม จะมาเตรียมไว้ให้ไก่ผมกิน ไก่ คือโรงเรียนแมลงวันลาย หรือ Black Soldier Fly ครับเป็น แมลง ที่ นำมาเลี้ยงสัตว์ได้ดีมากมาย และต่างประเทศเขาทำ และเลี้ยงกันมาก เลี้ยงเป็นอุตสาหกรรม แต่ในไทยเรายังเพิ่ง มีการส่งเสริมจากทาง พวก อาจารย์ที่เขาไปดูงานจากต่างประเทศก็เข้ามาเผยแพร่ และแนะนำให้ประชาชนได้เลี้ยง กัน เพราะจะทำให้เราสามารถ เลี้ยงและผลิต หนอนได้เอง และเลี้ยงสัตว์ได้แบบไม่มีสิ้นสุดครับ ก็คือข้อดีของมันเป็นยังไง คือหนึ่ง กำจัดขยะในครัวเรือนเนาะ ครับ และก็ได้หนอนมาเลี้ยงสัตว์ ที่มีโปรตีนในตัวหนอนตัวนี้ มากไอ 42% ครับผม ก็สำหรับผมเองเลี้ยงมาได้ระยะหนึ่ง ก่อนโควิดเข้ามา เลี้ยงแล้วก็ทดลองเลี้ยงปลาเลี้ยง ไก่ไข่ เลี้ยงเป็ด ทุกอย่างตอบโจทย์และดีมากเลยดีมากมาย คือเราซื้อครั้งเดียวแล้วลงทุนสักร้อย คุณสามารถเลี้ยงได้เองแบบไม่มีสิ้นสุด ก็คือ พอเรามันเป็นแมลงเนาะอยู่ในโรงเรือนเราต้องมีโรงเรือนแล้วก็มีเห็นไหมฮะเขา เริ่มบินเริ่มผสมพันธุ์เริ่มกินอาหาร อาหารก็จะเป็นน้ำเนาะที่เราฉีดพ่นของผมจะใช้ในการฉีดพ่นเพราะเนื่องจาก ยังไม่ เราทำตามที่เราสะดวกครับบางคนก็จะทำเป็นเครื่องพ่นหมอกครับแต่ผมเอง ยังใช้เป็นพ่นครับ ครับผมก็พอได้แมลงวันลายผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วเขาก็จะไข่ เสร็จแล้วก็เก็บมาเพาะเอามาดูกันนะครับ นี่ก็คือ ในนี้ผมจะเตรียมไว้ให้ไก่ผม มาดูชั้นวางเลี้ยงหนอนผม ก็มีหลายรุ่น รุ่นกำลังจะเข้าดักแด้ก็มี ก็เลยเศษปลาครับผมมาเลี้ยงก็คือไปขอจากตลาดมาเลี้ยง ฮะเศษปลา นี่หนอนชนิดนี้เป็นมันไม่เป็นพาหะนะครับไม่ใช่หนอนไอ้แมลงวันบ้านเราที่ไข่ในอาหารหรือไข่ในผลไม้ที่ใกล้จะสุกแต่ชนิดนี้ไม่ใช่ครับ แมลงชนิดนี้ต้อง ถ้าเป็นผลไม้ก็หล่นใกล้จะเน่า ถึงจะไปไข่ก็ไม่ได้ไข่โดยตรงใส่กับ โดยตรงใส่กับไออาหารเลยเขาจะไข่ข้างๆพอเป็นตัวเขาจะไต่อาหารเข้าไปหาอาหาร อย่างนี้ครับผมก็เลี้ยงแบบ นี้จะใกล้จะเข้าดักแด้ละ นี่ ผมก็อันนี้ เนาะ ก็เริ่มตัวสีดำนี่โอ้โหหัวปลาสวายครับ ดีวันนี้อันนี้ ก็เริ่มใกล้จะเข้าดักแด้เหมือนกันเริ่มดำเยอะ ต้องปิดคำยุงไม่ใช่ยุง นกเยอะครับ อ๋อ เลี้ยงด้วยเศษอาหารนะครับเศษ อันนั้นมีเศษขนุน เอาคือเศษผลไม้หรือเศษอาหารที่เราทิ้งนำมาใช้เลี้ยงหนอนได้นะครับและดีนะฮะ คือ ถ้าเราทำเกษตรก็หาเจาะหาอาหารที่อะไรอะ ที่อยู่รอบใกล้ตัวเราเนาะ ผลไม้มั่งเศษอาหารมั่งหรือตอนเนี้ยทาง มหาลัยขอนแก่นนะมหาลัยขอนแก่นได้ส่งเสริมและ ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงและได้ อะไรเนาะ และได้ ไอ เจรจากับ ห้างสินค้าใหญ่ๆและ สำหรับ ประชาชนที่อยู่ใกล้ก็สามารถไปรับอาหารหรือ อาหารหมดอายุได้ ก็ถ้าท่านใดอยู่ใกล้หรือ สนใจก็สอบถามไปทาง มหาลัยขอนแก่นครับผม ก็จะมีอาจารย์ฝ่ายแมลงออนไลน์เนี่ย ที่เขาส่งเสริมและมีแหล่งอาหารให้เราครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อดูนะครับ เพราะอาทิตย์ต่ออาทิตย์ก่อนก็อาจารย์ได้ คอกลุ่มเข้ามาสอบถามการเลี้ยงหนอนของผม ผมเลี้ยงไม่ได้ไม่เยอะเพราะผมเลี้ยงข้างบ้านที่ระยอง เป็นกิจกรรมระหว่างที่ ผมทำก่อนไปทำงานและหลังเลิกงาน พอดีวันนี้วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ผมจะหยุดเนาะ ก็จะ หยุด ก็ ทุกวันผมจะให้อาหารและก็เตรียมอาหารให้ไก่ผม ครับผมก็ในชั้นนี้ก็จะเป็น ชั้นที่เลี้ยงหนอนอันนี้ก็ไข่ ที่เตรียมไว้คือหนอนมันก็เป็นชุดเป็นชุดเนาะ มันก็จะเริ่มตอนนี้เริ่มดำละ เริ่มดำก็คือก็จะคล้ายๆข้าวดักแด้นะฮะ เริ่มดำแล้วอาหารเริ่มดำ อันนี้ก็จะเป็น ดักแด้ ที่ใกล้จะมีบางส่วนลอกคราบแล้วเห็นไหมฮะ พาดู บางส่วนผมเอาเข้าโรงเรือนแล้วอันนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะ เป็นตัวอันนี้แล้วก็ตัวนี้สองตัว ที่เขาเพิ่งลอกคราบ รอสักพักปีให้ปีกเขาแข็งแรงเขาก็จะบิน ครับบางตัวมันก็อยู่ข้างนอกโรงเรือนเนี่ยฮะอย่างนี้เห็นไหมฮะ เกาะ อยู่ข้างๆบินแล้ว พอดีเขาได้กินอาหารที่ผมเลี้ยงเขาก็จะบินแล้วไข่ในขอบภาชนะเนี่ยอย่างนี้ไข่ละ ไม่ใช่ ไอ้ ไข่ อะไรนะแมลงวันบ้านนะครับ อันนี้เป็นแมลงวันลาย ที่มีประโยชน์และดีคือดียังไง ไข่แต่ละครั้งเยอะมากแล้วก็ วงจรชีวิตเขาสั้น สั้นแป๊บเดียวก็ไข่เยอะแล้วก็วงจรสั้นแล้วทำให้เราสามารถทำไปเลี้ยง เลี้ยงหนอนเลี้ยงอะไรเลี้ยงสัตว์ได้ นำหนอนทีนี้ไปเลี้ยงสัตว์จะพามาดู จะเลี้ยงไก่ผม เนี่ย ผมจะเตรียมไว้ให้ไก่ผมจะมาเขี่ยกินเนี่ย เต็ม เลี้ยงหนอนด้วยหนอนบุฟเฟ่นะครับไก่ไข่นะฮะนั่นนะ พอพันติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยผมจะเตรียมเขาจะมาเขี่ยกินเองฮะ ผมจะเลี้ยงด้วยหนอนเนี่ยแบบบุฟเฟ่ เพิ่มเติมด้วย ข้าวกล้องหรือข้าวเศษข้าวครับถ้ามีหนอน เขาจะไม่สนใจเลยครับโอ้โหอาหารนะไม่กินหรอกครับเขาจะกินแต่หนอน ส่วนข้าวเนี่ยจะกินเสริมแล้วก็มีแหนแดงที่ผมเตรียมไว้อยู่ที่หนึ่งที่เตรียมไว้ให้ไก่ผมกิน นะฮะ มันก็จะมันหิวเขาก็จะเขี่ยกินแถวเนี้ยบริเวณบ้านหรือหนอนที่ไต่ออกเนี่ย นี่ไก่จะเป็นไก่วันนี้ไก่ไวดอท ไก่สวยงามพอดีพ่อพันธุ์ เสียก็เลยต้องให้โรสแดงเนี่ยผสมเป็นไก่ลูกผสมไป ครับ นี่ฮะ ครับ ประโยชน์มันดีมากมายดี <laughs> มันไข่ดีเทียบเท่าหัวอาหารนะเนาะแล้วเราเลี้ยงเองแบบไม่มีสิ้นสุดคือคุณซื้อ หนอนมาเลี้ยงแล้วคุณเพาะเองและเลี้ยงจนแบบ มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นแบบมากมายครับ นะ แล้วไก่ผมก็มาจะมาไข่ ลูกเบลเลอร์ เห็นไหมฮะ ครับ ข้างบน อันนี้ก็เป็นไก่ที่ผมเพาะเอง เป็นไก่บาม่าเนาะไก่ยักษ์บาม่า ครับไก่เป็นไก่มีขนขา ไก่เป็นไก่สวยงามอันนี้ก็เป็นไก่สวยงามเหมือนไก่ไข่สวยงามเหมือนกันไก่ใบดอท เป็นไข่และเป็นไก่เนื้อในตัวมาดูไก่ก่อนเดี๋ยวพอมาลง นี่ฮะ ไก่ผมก็อันนี้มันคอกเปิดนะครับพอดีมันเข้าไปเล่นดิน ไปเล่นดินเนี่ยอันนี้ไก่ไข่เป็นไก่โรสครับแก่แล้วดูงอนนะฮะงอนเริ่มพับเริ่มย้วยแล้วตอนนี้กำลังเล่นดินครับ ครับกำลังทำความสะอาดขนเขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไวดอทไม่ใช่ไวดอทบามาไก่ยักษ์บามาที่เป็นไก่สวยงามและตัวใหญ่ ไก่มีขนขาครับ ผมเพาะเพื่ออยากได้สายพันธุ์เขาพอดีเห็นแล้วสวยงามก็เลยเอามาเลี้ยง ครับ ยักษ์บามา ครับก็เนี่ยโรงเรือนง่ายๆเนาะคือบุ้งนอนที่เรานอนนี่แหละครับ อันนี้พอดีโรงเรือนผมมันนานและขาด หนึ่งคือทำไมถึงมี 2-3 ชั้น คือนกครับ นกพอดีมันเห็นแมลงแล้วเขา จะบินมา อะไรอะ มาเจาะชอนชัยเข้าไปมุ้งเพราะมุ้งผมหลายปี พอหลายปีปุ๊บมันก็อะไรอะผุพังเนี่ยก็เลยมาเอานี้มาล้อม ชั้นอีกชั้นหนึ่งมุ้งเขียว รอยนกครับ รอยนกมันจะมุดเข้าไปกินแมลงอะฮะดู จนยุ่ยหมดแล้วครับ ก็มาดูกัน ครับ คุณสามารถเลี้ยงได้เนาะครับ นี่คือยังไงคือถ้าคุณไม่เข้าใจหรือสามารถสอบถามมาได้เนาะผมก็เลี้ยงมาพอ เข้าใจในวงจรและการนิสัยของหนอนชนิดนี้พอเลี้ยงมา คุกคีกับมันครับผม ตั้งแต่ก่อนโควิดนั่นแหละครับผม ก็ท่านใดสนใจเป็นทางเลือกครับที่เรา จะไม่ต้องซื้อหัวอาหารเลี้ยงสัตว์หลายๆอย่างกบก็ได้ไก่เป็ด หมู หมูก็ต้องเลี้ยงจำนวนเยอะหน่อยเพราะหมูมันก็กินเยอะเนาะแต่หนอนนี้ถือว่าถ้าคุณเลี้ยงแบบไม่ได้แบ่งปันอ่ะโหเยอะแยะครับมากมาย ครับผม นี่ฮะ ก็หน้ากล้อง ก็ฝากกดติดตามเนาะหรือ Subscribe ผมทางช่อง YouTube Monchai Style ทางช่อง Monchai Style เนาะผม Monchai Style มีคลิปอะไรดีๆผมก็จะทำ ลง เพื่อไว้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างแล้วเราก็นำก็ดูแล้วก็ ไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้ ในช่องทาง YouTube เนาะหรือติดต่อมาทางไลน์ก็ได้ครับ ครับผม หรือทาง Facebook ผมมนชัยเชื้อกุลาเนาะภาษาอังกฤษนะครับ MONC แล้วก็ H ฮ่องกง UER แล้วก็ KULA ครับผม มนชัย ครับก็นั่นแหละฮะฝากกดติดตามด้วยครับผม Monchai Style ขอบคุณครับ